เร็วเข้าไปพาสมาชิกครอบครัวของพวกแกออกมาจากห้องเดี๋ยวนี้เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยคุณทำอะไรเนี่ยฉันอยากให้ทุกคนนั่งเงียบเงียบไม่งั้นฉันจะยิงแก
อะฮะ แกไปทางนั้นเฮ้แกขึ้นมาชั้นสองกับฉัน
ผมจะโทรเรียกตำรวจนะแกจะโทรเรียกตำรวจอย่างนั้นเหรอแกกล้าเหรอเฮ้ยนี่ไอ้ไอ้เขาทำอะไรเนี่ยเอามานี่
อย่า
เฮ้ย
อย่าใช้ความรุนแรงอย่าใช้ความรุนแรง
คุณย่า
เงียบไว้ เราจะให้ความร่วมมือใจเย็นๆนะใจเย็นๆโยคีลุกลุกขึ้น
ไปตรงนั้นไป
เร็วสิ
เฮ้ยอย่ามองฉันแบบนั้นนะไม่งั้นฉันจะฟาดให้ฉันจะยิงนะเฮ้ย เข้าไปดูตู้ห้องและพาผู้มันออกมาเร็วเข้า
ไปสิ
ใจเย็นๆสิ
ไปพาทุกคนมาฉันอยากให้ทุกคนมาที่นี่ให้พวกเขายืนกันตรงมุมนั้นน่ะ วันนี้ฉันจะไม่ยกโทษให้พวกมันนะ แกทำอะไรอย่าโดนยิงหรือไงนั่งลงนั่งตรงนั้นอย่าแกนั่ง ถ้ามีใครขยับไปจากตรงนี้ ฉันจะระเบิดสมองคนคนนั้นซะเดี๋ยวนี้เลย เข้าใจไหมฮะนั่งลงนั่งพาเธอมาที่นี่เร็ว เร็วๆเข้าหมอนั่นอันตรายนะเดี๋ยวเขาก็ยิงแกหรอกนะเดินเร็วๆสิ
พิงกี้พิงกี้
เฮ้ย
พิงกี้
เฮ้ย
อ๋อ
เงียบๆสิ
นี่
ฟังนะได้โปรดอย่ายุ่งกับเด็กเลย
พี่
ได้โปรดปล่อยพิงกี้ไปเถอะนะ
พิงกี้
ปล่อยเธอไป
เอ้ย
เสร็จหรือยังถ้าเสร็จแล้วก็นั่งลงนะ ทำไมแกถึงจับมือเธอเอาไว้ เธอจะวิ่งหนีหรือยังไง ไปนั่งทางนั้นไป เฮ้ย ไปเอากระเป๋ามาสิ
ครับท่าน
ไป อ่าเยี่ยมเลยเปิดสิ แกจะให้ฉันใส่มาหรือไง ไอ้โง่เอาไปให้เธอสิวะ รีบๆสูบมันมาซะเร็ว
โอ้ฟังนะ
เฮ้ย มีอะไร เงียบ
โอ้
ฉันบอกว่าสวมมันซะขึ้นไปสิ
แต่ทำไมเธอต้องสวมชุดเจ้าสาว
เงียบ ฉันจะฆ่าแกซะถ้าแกไม่หยุดพูด หุบปาก ยายแกแกบอกฉันว่าไงนะ แกบอกว่าทุกคนใจความร่วมมือแต่เธอไม่ให้ความร่วมมือเลยฉันจะฆ่าครอบครัวแกสักคนหนึ่งดีไหมแกจะได้เข้าใจสักที
จันทนาเงียบ
ขึ้นไปข้างบน
ท่านครับผมควรขึ้นไปกับเธอไหม
ไม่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  แกจะบ้าหรือยังไงแกจะอยากไปกับเธอทำไมกันน่ะ เธอโตแล้วนะเธอจะไปเองชีวิตของเธอกับครอบครัวน่ะเป็นอันตรายอยู่ เธอจะไม่เข้าใจได้ยังไง ถ้าเธอไม่ไปคนที่เธอรักทุกคนจะตายฉันพูดถูกใช่ไหมฮะไปสิ ดีมาก
เธอคิดอะไรอยู่ เอ่อฉันแต่งงานกับเขาไม่ได้ แต่ว่าเธอไม่มีทางเลือกเธอก็รู้พวกเขาจับครอบครัวเธอเป็นตัวประกันสุมานชรยาพี่โยคีพี่จันทนาคุณย่าคุณพ่อและพิงกี้ พวกชั่วร้ายพวกนั้นจับทุกคนเป็นตัวประกันถ้าเธอปฏิเสธจะแต่งงานพวกเขาจะถูกทำร้ายพวกเขาอาจจะตายก็ได้ไม่ ฉันเข้าใจว่าเธอเจอสถานการณ์ยากลำบากบิตี้แต่เธอถูกบังคับให้ต้องเสียสละเพื่อครอบครัวของเธอโดยส่วนตัวเธออาจจะไม่ชอบแต่ว่า เธอต้องทำเพื่อครอบครัว และครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของเธอเสมอ เธออยากเป็นอาจารย์แต่ว่าเธอกลับไปเปิดร้านขายหมากทำไมล่ะ ก็เพื่อครอบครัวของเธอไง อีกครั้งที่ครอบครัวเธอต้องการเธอนะ เพราะงั้นอย่าคิดมากลุกขึ้นแล้วสวมชุดเจ้าสาวนี่ซะ
รีบๆไปส่งมันมาซะชีวิตของเธอกับครอบครัวเป็นอันตรายเธอจะไม่เข้าใจได้ยังไงถ้าเธอไม่ไปคนที่เธอรักทุกคนจะตายนะฉันพูดถูกใช่ไหม อืม อ๋อคุณพ่อโทรมาเนี่ย ครับพ่อเป็นไงบ้างทุกคนอยู่ในความควบคุมหรือเปล่าทุกอย่างเรียบร้อยดีนะครับพ่อไม่ต้องห่วงหรอกนะครับแกต้องโทรหาฉันนะ ถ้ามีอะไรผิดพลาด แกอยากให้ฉันไปหาไหมไม่ครับพ่อไม่มีปัญหาเลยพ่อไม่ต้องมาหรอกนะทุกคนในครอบครัวนี้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ถ้าใครส่งเสียงเขาหรือเธอจะต้องถูกยิงนะยอดเยี่ยม คาชิ ครับย่าของบิตตี้อยู่ด้วยหรือเปล่า แหมอยู่ตรงหน้าผมเลยโดนเอาปืนจ่อหัวอยู่เนี่ย <laughs> ให้ฉันคุยหน่อยสิได้เลยคุยเลย เอานี่ พ่อฉันโทรมาคุยกับเขาซะสิ นี่มันมือถือไม่ใช่ปืนจะกลัวมันทำไมอ่ะรับไปสิ ยายแกคุณอยู่ช่วงวัยทองแล้วแต่ว่าคุณยังไม่ยอมเลิกทะนงตัว คุณสร้างปัญหามากมายคุณทำเรื่องเลวร้ายอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ตอนนี้หมดเวลาของคุณแล้ว ตอนนี้ผมจะให้คุณดู ว่าคำว่าชั่วร้ายจริงๆมันคืออะไร ฉันชื่อลัดดูซิงและฉันคือลัดดูซิง แกทำผิดมหันต์ที่มาหลอกลวงลูกชายฉันยายแกหน้าโง่ แกไม่รู้หรอกว่าแกเล่นอยู่กับใคร ทีนี้รับผลกรรมไปซะ แล้วก็อีกอย่างนะฟังนะยายแก่โง่เง่าไม่ว่าแกจะพยายามแค่ไหน แกก็เอาชนะฉันไม่ได้ แกต้องใจเย็นๆและยินดีด้วยกับงานแต่งงานของหลานสาวแก
สัปนาผมรักคุณหมดทั้งหัวใจ
ได้เวลาแล้วมาสิออกมานี่ มาสิ
แล้วครอบครัวของฉันล่ะ
คุณบ้าหรือเปล่าครอบครัวคุณจะไปทำอะไรที่นั่นน่ะ พวกเขาจะอยู่ที่นี่จนกว่างานแต่งจะจบนะไปกันเถอะ
แต่ฉันจะแต่งงาน โดยไม่มีครอบครัวได้ยังไง
เออบิตตี้พูดถูกแล้วเราต้องทำพิธีกัญญาดานงานแต่งงานจะไม่สำเร็จถ้าไม่ได้ทำพิธีนั้น
อะไรนะเงียบไปซะ ฉันไม่ได้มาเพื่อเรียนเรื่องพิธีแต่งงานนะ เลิกพยายามสั่งสอนฉันได้แล้วเอามาเร็วๆ
ไม่ ฉันจะไม่ยอมแต่งงาน ถ้าพ่อฉันไม่ได้อวยพร
เข้าใจแล้ว
ถ้าคุณอยากให้งานแต่งงานนี้เกิดขึ้น ครอบครัวของฉันจะต้องไปกับฉันด้วย
เธอนี่เหลือเชื่อจริงๆเนี่ย เธอเป็นอะไรของเธอไม่ได้ยินที่ฉันบอกเธอหรือยังไงทำไมถึงอยากให้พ่อไปด้วยไว้เขาไปทำพิธีทีหลังน่ะ เอาล่ะเข้ามาทีหลังกันแล้วกันนะมาเถอะพวกเขาต้องการเธอที่นั่นน่ะไปเถอะนะ
ฉันตัดสินใจเรียบร้อยแล้ว ฉันจะแต่งงานก็ต่อเมื่อครอบครัวฉัน ไปด้วย
นี่เธอเป็นบ้าไปแล้วหรือยังไงเนี่ย ฮะ
คุณต้องตัดสินใจแล้วล่ะ
ฉันตัดสินใจเรียบร้อยไปแล้ว เธอ จะต้องไปกับฉัน และไปคนเดียวด้วยเข้าใจไหม
ฉันจะไม่ไปกับคุณ
เบเต้
พ่อคะ
พ่อคะ
มาสิ
ฮะ
เฮ้ย
ขาชี อภัยให้เราด้วย
พ่อคะ
อภัยให้เราด้วยถ้าเราทำผิดพลาดไปแต่ แต่ได้โปรดอย่าลงโทษลูกสาวผมเพราะความผิดของคนอื่นเลย เธอไม่ผิดอะไรเลยได้โปรดไว้ชีวิตลูกสาวของผมด้วยขาชีปล่อยเธอไปเถอะนะ ผมพร้อมจะทำทุกอย่างที่คุณอยากให้ผมทำ ผมขอร้องล่ะ
พ่อครับแก เออเออ
โยคี
ไม่
โยคี
แกทำอะไรของแกเนี่ย เมื่อกี้แกตั้งใจจะทำอะไรอะฮะ ไม่มีใครที่นี่เข้าใจเลยหรือยังไง กระสุนฆ่าคนตายได้นะและเรามีปืนหลายกระบอกด้วย
คาชิได้โปรดปล่อยลูกสาวผมเถอะนะได้โปรด
พ่อคะ หนูควรไปค่ะพ่อ
ถ้าบอกลากันเสร็จแล้วก็ไปได้แล้วน่ารอนานแล้ว
พี่โยคีได้โปรดดูแลพ่อด้วย
บิตตี้ บิตตี้ เดี๋ยวก่อน
บิตตี้อย่าไปนะ
พี่บิตตี้อยู่ที่นี่เถอะ
ฟังนะพหลวันจนกว่าวิตตี้จะกลับบ้านฉันอยากให้แกเอาปืนจ่อทุกคนที่นี่เอาไว้เข้าใจไหม ถ้ามีใครโวยวายขึ้นมาก็ยิงมันทิ้งซะเลย เฮ้ยโกพันพาเธอไปซะ
บิตตี้
เฮ้ยพหลวัน มานี่มามากับฉันนี่ มาเลยเร็ว เฮ้ยโกพันแกอยู่ที่นี่คอยจับตาดูผู้มันเอาไว้นะยิงมันซะเลยถ้ามันเอะอะนะ มาเซ่
บิตตี้
บิตตี้เดี๋ยวก่อน
พี่คะได้โปรด
บิตตี้
เปิดประตูรถสิ เอาเร็วเข้าบิตตี้ลงมาจากรถซะเลยเดี๋ยวนี้เลย หยุดเดินทำไม เธอก็รู้ได้ว่าครอบครัวของเธอจะโดนยิงถ้าเธอไม่มาที่นี่นะเร็วเข้า